สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับผม วันนี้ก็ มารีวิวต่อจากคลิปที่แล้วครับ เวฟ 110i ครับ ที่ว่าลูกสูบติด สลักลูกสูบติดปลายก้านครับ ตอนนี้ทำเรียบร้อยแล้วครับ นี่คืออะไรที่เปลี่ยนออกครับ นี่เป็น โซ่ลิ้นครับ ยางกลิ้งโซ่เลยเหลือแค่นี้ครับยางกลิ้งโซ่ เหลือแค่นี้เองขาดหมดไม่รู้หายไปไหนหมด โซ่เราลิ้นยางกดโซ่ครับเปลี่ยนครับ ลูกสูบครับ ลูกสูบติดครับ แล้วก็สลักลูกสูบละลายติดปลายก้านครับ เปลี่ยนประเก็นชุดบนครับ เป็นชุดบนเซนซินก้านวาล์วครับ เปลี่ยนชุดบนจะมีเกนตีนเสื้อ ยางฝาครอบวาล์วแล้วก็ ซินก้านวาล์วครับ แล้วก็มี เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าครับผ้าเบรกหลังครับ ตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ เครื่องสตาร์ทเรียบร้อยครับ ถอดไส้กรองออกมาก็ใช้ได้ครับออกมาเป่าครับ เช็คทุกอย่างเรียบร้อยครับน้ำมันเครื่องอย่าลืมครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเราต้องเช็คน้ำมันเครื่องก่อนครับ เติมน้ำมันเครื่องก่อนแล้วก็สตาร์ทครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ คราวนี้ก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงครับ ใครที่รับชมแล้วก็ ถูกใจก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ หรือว่า Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ หรือใครมี ข้อสงสัยแนะนำอะไร ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้หรือว่าจะทักมาทางแชท Facebook ครับ สมชัยเลสซิ่งครับ รูปหน้าปกเดียวรู้จักครับผม ตอนนี้ก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงครับว่าโอเคหรือยังครับเพราะว่ารถคันนี้พังแล้วก็น่าจะพังแล้วน่าจะจอดนานครับเพราะว่ายางแบนครับ จอดจนยางแบนแบตเตอรี่ก็ รู้สึกว่าแบตเตอรี่ก็ เริ่มจะเสื่อมครับแต่ว่าหมดเลยครับแต่พอสตาร์ทไปสตาร์ทมาก็เริ่มมีไฟนิดนึงก็เลยตอนนี้ก็เลยถอดแบตไปชาร์จไว้ครับ ครับชาร์จไว้อยู่ครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทให้ฟังเสียงครับ ทีเดียวติดครับ เพราะว่าทำสมบูรณ์แล้วครับ เงียบครับ สมบูรณ์ดีครับ ก็เป็นงานเสร็จสิ้นภารกิจครับ ซ่อมบำรุงครับ เวฟ 110i ลูกสูบติดระบบโซ่เราลิ้นพังครับ นี่ครับอะไรที่เปลี่ยนออกครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ประกอบ ชุดสีเข้าไปครับหรือว่ากาบครับ บังลมครับ นี่ครับ ลองขี่ดูนะครับก็โอเคครับปกติครับเป็นรถเดิมๆครับไม่ได้ใช้รถโมรถแต่งครับ ตอนนี้ถอดแบตชาร์จอยู่ครับ นี่ครับชาร์จแบตอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ พูดจะลืมบอกไปอีกนิดนึงครับราคาซ่อมครับ ประมาณนี้ครับเป็นอะไรอย่างดีครับไม่ใช่อะไรเทียมครับเป็นอะไรอย่างดีแล้วก็ แต่ก็ไม่ใช่แท้ครับคือลองแท้ครับเป็นอะไรญี่ปุ่นครับ อะไรเกรดดีครับ ราคาซ่อมรวมค่าแรงก็ ไม่เกิน 2,500 ครับประมาณนี้ครับก็ ช่างคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาทำประมาณไหนครับผมแต่ว่าผมอยู่ทำอยู่ประมาณนี้ครับราคาย่อมเยาครับ ราคาย่อมเยาราคาบ้านนอกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ใครสนใจก็ จะใช้บริการก็ หรือว่าอยากสอบถามอะไรก็ ติดต่อมาทาง ที่บอกไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ